สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่องเจ็ดดาราสาวสวยในอดีตเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จากซ้ายไปขวา หนึ่ง ลักษมี เพ็ญแสงเดือน สอง ดาราเยาวลักษณ์ สาม กันทิมา ดาราพันธ์ สี่ นัยนา ชีวานันท์ ห้า ดวงใจ หทัยกาญจน์ หก ดวงดาว จารุจินดา และ เจ็ด วนิดา อมาตยกุล ในกลุ่มนี้มีนางเอกใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จำนวน สี่ คน คือ นัยนา ชีวานันท์ ดวงใจ หทัยกาญจน์ ดวงดาว จารุจินดา และวนิดา อมาตยกุล